สวัสดีครับอยู่กับผมครับนุร้อยเอ็ด channel นะครับผมมือเคลื่อนกับเข่าดาว สอดแกงครับมือเคลื่อนสอดแกงครับผมไอ้นะครับกับน้องๆครับคนในครอบครัวนะครับผมกับสังสรรค์ในคนในครอบครัวนะครับผมกับมื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะครับผมหนึ่งวันที่หนึ่งอย่างไร
กะลา
วันนี้ปีอะไร
ปีเสีย
ปีเสือปีหกห้านะครับผมกับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดแนวกินนะครับ ผมมื้อนี้ผมมีไก่จากลุงเลิศนะครับลุงของผมเองนะครับดีเพิ่นเลี้ยง
มีบักขามพอบักขามใส่
เลี้ยงไว้ มีบักขามพร้อมครับผู้ใดอยากกินบักขามนะครับก็มากินได้นะครับเอ่อตอนตอนที่เจ้ามาหมูเจ้ามานี่บักขามก็สิอาบน้าสิหมดแล้วนะครับ ผม <laughs> อ่ะเมนูของผมสิเฮ็ดสู่อ้ายกิน นี่ครับ
อบปิ๊บ
ไก่นะครับ ผมสิเฮ็ดไก่อบนะครับ ผมไก่ย่างนะครับเดี๋ยวผมไปคั่วหาอุปกรณ์ก่อนนะครับ ว่ามันสิแซ่บสินัวส่ำใดนะครับ ผมกับ
ก็เอาไทย
กินกับไอ้อ้ายนะครับนี่
มาเอาแกะไก่กับ
กับไอ้ปอกนะครับน้องเนตนี่น้องเนตปุ่นนอนอยู่อูปุ่นหมูสาวผมก็นอนอูผมก็ตกอูไปรอบนึงแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวรอติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมระวังลอกไก่นะครับ ผมเอาไก่มากินตำบักหุ่งก่อน
กินไข่ก่อน
กินไก่กินไข่ไก่ก่อน
ไข่ก่อน
ตำบักหุ่งสูตรอาจารย์นะครับ ผม
อืมกรอบมันก็เป็นเดียว
นี่แซ่บปะครับบ่แซ่บยังไงตำเองซิมครับซิมครับ
ไปกินมาแสกก็ไปโรงพยาบาล
ว้ายไปยังอ่ะ
ไปตรวจโควิด
หาหมอ โควิด
ยังไม่ตาย
รอดมั้ยวะผมขึ้นรอด
รวดปีใหม่
อืมนวดประกอบ
อืมแม่นมะกอกนั่นอยู่บ่มันก็เป็นเหยื่อ
สมุนหน้าพอ
เนี่ยเก่งอ่ะ
มันเป็นมะกอกแบบแปลก
เลยเลยเนี่ยตำหุ่งแบบบ้านๆ
ๆมีลูกชิ้นพร้อมครับ
กิน อืม
อืมลูกชิ้น
แม่นบ่เนาะ
ตำใส่ลูกชิ้น
แม่
นี่เขาเรียกกันตำลูก
เอา
เอา
ชิ้น
แม่
เอาเป็นไหน เป็นไหน
ร้อยกินข้าว
เป็นไหน กินแบบบ่ปากเลยห้องแม่นบ่
บอกหมูนี่เฮามีซ้ำนี่บ่
เอ้ามึงว่า
บ่หมายถึงว่ามึงแตก
อืม
ตักมามีสอง
เอ้ยนี่ก็ได้
มีสองถุงบ่
เกี่ยวไข่ใส่แค่สวัสดีครับป้า กินข้าวกับหยัง
กับลวกหมูตำบักหุ่ง
กับ เนื้อหมูบ่นี่บ่แม่นเนื้อแขกบ่ขึ้นมัน
ไม่แคะ
สวัสดีปีใหม่ครับพ่อ
สวัสดีครับปีใหม่ครับ
อ่านี่ลุงครับลุงสวัสดีปีใหม่ครับ
อ่า
นี่แหละ
เจริญเจริญรุ่งเรืองมาค้าขึ้น
ให้ โอ้ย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 พ่อในคนเมืองเนี่ย
อืมอวยแล้ว
ไว้แล้วอ่ะมื้อนี้ลุงจัดไก่ให้สองโตวมื้อนี้ผมก็สิมาอั่น มาอบนะครับ อบคือย่างๆนะครับ ผมคุณคอไก่เรียกว่าจะขายนะครับ ผม แต่ตอนนี้อันไก่ใหญ่ว่าท่านนะครับ ผมขายดีแห้งติดต่อได้ทางทางไหนครับ ทางมีเบอร์โทรบ่
บ่มีครับ
บ่มีบ่ขาย <laughs> มีเบอร์มีเบอร์โทรบ่ป้า
มี
เบอร์ไหน
น้ำปอกหมอไปอะ
เออ ป้าเพิ่นก็ขายหมูจุ่มแล้วครับ ขายที่ไสป้า
อยากจะคาด
ซื้อ
อันนี้ผู้ใดมา
ซื้อร้านว่าซื้อหยัง
บอกหม้อไฟ
ปักหม้อไฟ ซื้อตกลงสิเอาซื้ออะไรครับ
หม่องหมูจุ่ม
หมองหมูจุ่ม
อันนี้ผู้ใดมาถ่ายแต่บอล
ปอกหม้อไฟ มีคนคนคนไปกินดูตกลงเขาซื้อซื้อร้านว่าซื้อหยัง
ว่ามีวะ
เออกันเนาะ
โอเค
ก๊อกหม้อไฟแอนด์หม่องหมูจุ่ม
เอาเอาไปกินกันไหนครับอยู่หน้าราชภัฏเลยนะครับผม เดี๋ยวผมไปเอาไก่ก่อนตามยังโคกสองวันนี้เอ
อันนี้ตำบักหุ่งเล็กน้อย
อ ตามให้เล็กหน่อยกิน
แม่น
โอ้ยไปปะมาหลบคนไก่ครับ นี่ เมืองคอไก่ญี่ปุ่น เนี่ยอยู่หลังบ้านเลยครับผมไก่หน่อยสองตัว นี่ไปให้ตะบองหมอไฟขั้วให้เนาะ
เอาบ่ใส่ กินไส้ไหมครับ
เอาเอาเอาหมด
โอ้บ่หรอก
เอาไต
ทิ้ง เราไม่กินของเน่านะ
เออ
เรียบร้อยไป
ใช่แล้วปะ
ใส่มาใส่ครับ
โอ้ไก่คือตัวหน่อยคือไม่คือลายเนี่ยเออ
เอาเครื่องในออกมาเราบ่เหลือหยังกินแล้ว
เรียบร้อยครับว่าไปขาแค่มื้อนี้ขาไก่ <laughs> คั่วไก่เรียบร้อย เดี๋ยวผมสิตำเครื่องนะครับ ไปหาสมุนไพรก่อน สมุนไพรเรากินข้าวไก่ไปก่อนครับไก่เลี้ยงไว้แต่ขายครับนี่ผมสิมาเอาตะไคร้นี่ไปตำเครื่อง นี่ครับ อืมลงเอาแบบนี้เลย อืม นะพอละอ้าเหมือนเสียงไก่เสียงกาอยู่นี่เพิ่นก็เลี้ยงไก่นะครับผมข้างบ้านเพื่อนบ้านเบิ่งป้าเลาเฮ็ดอิหยังป้าเฮ็ดหยังป้านี่
คัดแยกขยะ
เฮ็ดอิหยัง
คัดแยกขยะ คัดแยกขวด
เขา เขาแยกขวด
แมน
เอาไปทัก
คัดแยกขวดเอาไปขาย
ขวดโค้กขวดอิหยังที่ว่า ไปขายหมูจุ่มเพิ่นกินอิหยังจั่งซี้ก็เจ็บมากเลยเนาะ
แมน
อืม
นี่แหละกำไรมันอยู่น้ำขวดนี่ล่ะ
อืมไปขายหมูจุ่มบ่ได้กำไร
แมน
ได้กำไรนำขวด
กำไรน้ำขวด
แต่ว่าเกิดมันมีราคาอีหลีเดะแม่นบ่ป้า
แมน
เนี่ยพลาสติกเนาะ
ไปติดลังเหล้าลังเบียร์
อืม
นี่ไปติด
อันนี้เป็นโกดังโกดังส่วนตัวโกดังส่วนตัวนะครับผมพุ่นโกดังไก่อยู่พุ่นโกดังไก่ไปๆเราไปตำเครื่อง
สติ๊กเกอร์
นี่ครับพี่น้องเราก็ใส่อันนี้ไปแล้วตะไคร้พริกไทย แล้วก็รากผักชีนะครับ ใส่ซอสหอยลงไปนี่ผงนัวน้อยเดียวปื๊ดอื้อมักตัวนี้ของมักตัวนี้ใส่นี่เข้าไปแล้วก็
ซีอิ๊วขาวบ่
เอ่อซีอิ๊วมีบ่
นั่น
ไหนข้างในเอานี่บ่เออหน่อยนึงครับ
เอาขวดนี้
ใส่หน่อยนึงซีอิ๊วขาวพอพอพอ
ใส่แทนน้ำปลา
ใส่แทนน้ำปลาอ่าขอนี่นะครับ ขอปลาแดกหน่อยนึง
โอ้ย
ปลาแดกมีบ่
มันบ่เข้ากัน
เออหน่อยนึง
สูตรได้อยู่นี่
เออหน่อยนึงนี่ปลาแดกบ่ดิ
กูก็สิฮู้จักว่าเป็นปลาแดก
อ๋ออะๆหน่อยนึงพอพอ <laughs> หน่อยเดียวพอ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 
ปลาแดกเลิศรสนะจ๊ะปลาแดกบ้านทำเอง
กินหอมหอม อืมหอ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 ม
ไม่มีสารเจือปน
มีม ลืมตำเครื่องมันลืม ลืมตำกระเทียมใส่น้ำพอบ่ยากเดี๋ยวตำใส่ต่างหาก
ครัวแล้วว่ายากอะไรล่ะ
อะเดี๋ยวผมตำกระเทียมใส่ต่างหากครับพี่น้อง เดี๋ยวรอไปชมตอน
ซ้ำนี่แหละครับ ตอนไป
ตอนไปไปไปขอเตาเนาะอ่านี่ครับพร้อมแล้วครับ ผม นี่ฝีมือของเนียนะครับ ผมเป็นไงอันนี้เขามีวิธีการ มันสิสุกได้แบบใดครับอธิบายให้ฟังแหน่
โดยวิธีการเอาปิ๊บเดี๋ยวปอกหม้อไฟจะเอาปิ๊กมาคุ้มนะครับ
อ่า
ตอนนี้จะว่าได้ใส่เครื่อง ภาษาภาคกลางเรียกว่าฟาง
อันนี้ปีบงุ้มหัวแม่นบ่นี่
แม่งครับ เรามาดูครับว่ามันจะเหลืออะไรไหม
อ่าลอง อ่า มันจะไหม้หรือไม่ไหม้
อันนี้ไม่ใช่มายากลนะครับ
มันสิซ่อนบ่ซ่อนบ่พอดีพอดีเลย นี่แหละนี่แหละทิ้งไว้แบบนี้แหละครับผม
อันนี้เพื่อนมายากลนะนี่
จับเวลาเนี่ยเอาสัก
เปิดขึ้นสีมีหยังวะเนี่ย
จักนาที ลองสิบ ลองสิบหานาทีก่อนเนาะจับเวลาเดี๋ยวเฮาสิมาเปิดมึงรอบให้มันอ่าจับเวลาสักสิบห้านาทีเดี๋ยวเราเปิดมึงเขากับเติมไปเรื่อยๆได้นี่ครับ
โอ้
มันสิแซ่บ
ว่ามันสิเหลือหยังบ่
สุดยอด ว่ามันสิไหม้ไม่ไหม้นะครับผมอ่ารอรับชมต่อไปครับผม
ครับ
อ่าละครับผม เดี๋ยวเฮามาเมืองนะครับ ไก่อ่า ไก่ไก่อบเตานะครับ ได้แล้วผมว่าคิดว่ามันได้แล้วนะครับ ผมไปไปเมืองกันครับผมไก่อบปี๊บเตา
มาครับ เดี๋ยวเข้ามาเมืองไกลที่เขาอบปิดกันนะครับ ตอนนี้ได้เวลาแล้ว
อ่า
ต้อง เดี๋ยวผมขอเปิดได้ครับ มาตามมา
ไป
นุรอยเอ็ดน้ำ
เล่นที่ช่อง
ครับ
เล่นที่ช่อง
สองช่องครับ
มาลุ้นกัน
รุ่นรุ่นรุ่น
ครับขยับมาใกล้ครับมึงมึงหลุดปานให้โลดแข้งบ่นี่
รุ่น แทงตำตำตำ
แช่งดำ
ตำ
มันคือกึดๆจังซี่วะ
ไก่ท่านตายสุด
เฮ้ย เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ว้ายเดี๋ยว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 
เอ้ยได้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 เฮ้ยงามสวยงามครับ บอกแล้วเป็นไหน เป็นไหน
โอ้ โอ้โห
โอ้ย เป็นไหนเป็นไหน
เป็นไงครับ มาเมืองไก่มาเมืองไก่สองช่องเลย
เป็นไหน เป็นไหน
เมืองไกลๆครับรายละเอียด
อื้อหอมหอม
แบบ
เฮ้ย
เขาเอิ่นว่างเลยวะ
เฮ้ยเกียม
เจียมเจียมๆโอ้โห
บ่ใหม่ครับบ่ใหม่บ่ใหม่
กรอบๆไม่ไหม
บ่ใหม่ครับอื้อขึ้นนะ
ตอนนี้ปกติไลฟ์สดนะครับ เขาสิเอา
แนวห้อง
ถาดมาแนวห้องเพื่อสิเอาน้ำน้ำไก่ครับเป็นน้ำซุป
อืมแต่แต่อันนี้บ่ บ่ต้องการ
แต่ตอนนี้ก็
ก็อยากกินน้ำ
บ่มีแนวห้องนะครับ ตอนนี้ใส่เวลาจากที่นู่นเลย
นี่จะจานพลาสติก
โอ้ก็ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆ
ครับผมกับ
ประมาณ
บ่เปล่า
ชั่วโมงหนึ่ง
เออชั่วโมงหนึ่งได้อยู่
ชั่วโมงหนึ่งได้นะครับ แล้วก็คุมระดับไฟมึงน้ำในขวดครับ ขวดนี้เหลืออยู่เครื่องขวด
หอม
อ่า ขวดนี้เหลืออยู่มีน้ำบ่ล่ะ
มีมีมี
อ่ามีน้ำนะครับเหลืออยู่เครื่องขวดนะครับ
ปกติอะเขาเฮ็ดแค่ตัวเดียว แต่บัดนี้ไก่เราตัวน้อยเราก็เลย
อันนี้เขาเฮ็ดแพ็คคู่ครับแพ็คคู่
เราก็เลยเอ่อแพ็คคู่ปะ
โอเคปะ
ไปซิม
ไปชิมกัน
น้ำจิ้มพร้อมแล้ว
ครับ
ไปไปไปเฮ้ยอ่า เรียบร้อยครับโนดลองโนดน้องโนดครับรอมึงหมองแซ่บนี่นั่นหมองแซ่บนี่นั่นน่ะอืมฉีกฉีกฉีกให้พี่น้องมึงเนี่ย
ไปไกลผม
ฉีกฉีกเอามือเลย นี่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนครับทีละคนครับทีละคนครับ
ตี อุ้ยบ่ได้หรอก
ทีละคนครับ
โอ้เขายังอยากกันยังไง
ตาป๊อกเอียงตาป๊อก
อืมเดี๋ยวก็นั่งอยู่เถอะ
อืมโนดโนดโนด
กรอบกรอบ
นั่นแหละคนเฮ็ดบ่ได้กิน คนกินบ่ได้เฮ็ด
เดี๋ยวแต่
ฝากไว้บ่รู้คน
เป็นได เป็นไดได้บ่ได้บ่ได้เนาะ
อืมเกือบข้าวคอก
ลงมาแบ่งลุง
แม่ซิม
ว่าแม่บ่กินแม่จะเป็นไงกิน
พี่ผมมาซิม
เอาไก่หน่อยขึ้นอียา
ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกมาซิมนะนี่แหละ
มันแหมเด้
ต้องการแบบนี้
เดี๋ยวมึงเห็นหลวดเลย
ไอ้ป๊อกเนี่ยครับ มาซิมให้มึงเนี่ยฝีมือโนละเอียดเป็นจังไดนะมาเนี่ยมาซิมซิม
มาครับ โอ้โห ไก่ของเรา
อืม
ปลาทูขึ้นมาดิเด้ออันนี้แหละเอามาจ่อเมื่อวาน
เอาส่วนใดวะ
อยากอยากกินหมกแซ่บเหรอ
มองไหน
นี่ นี่
เอากกขาเนี่ยวะ
ฉีกฉีกเออฉีก
ใส่มือเนาะ
อยากเออใส่ใส่มือเลยอยากกินหมดเด้อเหลือไว้ให้อ้ายนำโอ้งามคักเลยนะงามคักนี่น้ำจิ้มตามมาแล้วนี่เอาแบบว่าว่ากินก่อนเอาแบบว่ากินก่อนเอาแบบว่ากินก่อน
เจ้าของไอ้เนี่ย
ได้
อืม
ได้ปะ
ครับครับ
เอาไปลูกเหรอ
แบบจิ้มครับจิ้มแบบจิ้มจิ้มเนี่ยแม่
หึ
จิ้มจิ้มน้ำจิ้มนี่
กินใหญ่บ่ได้
นี่น้ำจิ้มมันตามเองนะครับผม
เดี๋ยวกันนะเป็นไง
เอ้
อืม
ยแม่แม่
สุดยอด
แซ่บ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 เลย
พ่อพ่อพ่อมาลองพ่อ
เดี๋ยวก่อน
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาลองมาลองเร็ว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 
ขัดขวางช่องเขา
มาลองมาลองมาลอง
อืม
เฮ้ย
แย่กันเลย
เฮ้ยเห็นบอกของดีมันโดนจักหน่อย
อืมเออจับ จับอร่อยนุ่ม
แซ่บ
แซ่บกับอร่อย
แซ่บก็อร่อยอันเดียวกันนะครับผมมาซิมให้มึงอืม เนี่ยมองแซ่บอยู่นี่เหนียวเหนียวๆนี่น้ำจิ้มอืมสุดยอดเข้าเครื่องแซ่บเหนียวผ่านครับสำเร็จ กรอบนอกนุ่มใน
อร่อย
อืมอร่อยเป็นของเพื่อน เบิ่งบื้อไปไหนเราทำนี่แหละพอดี
เอาเราคือจับมาให้สามตัวนั่น
อื มเยี่ยม
สองตัว
เดี๋ยวรอกินนี่
อาจารย์มาลงยังไงเอาลงแล้วทิมไปเลย
แกะ เดี๋ยว
แต่ว่าถ้าเกิดอัน
เอาละครับพี่น้องว่างหันเฮาอบไก่ผ่านแล้วนะครับ บัดนี้เฮาสิมาอบซี่โครงจระเข้ครับผม หรือว่าอีแค่นั่นเองที่เราไปทำมาเมื่อวานครับมาโดยป๊อกหม้อไฟครับวันนี้ นี่ป๊อกหม้อไฟกับโยไฟอ่ะวิธีการทำยังไงครับ
ยกปิ๊บ
ยกปิ๊บโอ้โหอย่าฟ้าวเป็นบ่ <laughs> เดี๋ยวรอช่องนี้ก่อนครับ รอช่องเอ่อช่องยังครับหนึ่ง
National National
อ่าโอ้แล้ว
นี่เซ็งเลยนี่สิเห็นพุงแย่เลย
เออแง่แบบนี้บ่อันนี้บ่มีผู้ใดเห็นมาก่อนนี่ครับ บอกไว้เลย
มาครับอีกหนึ่งเมนูครับ
หนึ่งเมนูพอฮู้วะล่ะ
เขาเอิ้นว่าอบ
พอฮู้วะ
อบ ซี่โครงจระเข้
เออ
มา
นี่อยู่ในอยู่ในปีแล้ว อยู่ในปีแล้ว
อันนี้ตอนหนึง
นี่อยู่ในปีแล้ว
บ่เห็น อืม กินพร้อมไก่ครับผม มีสองเมนูครับตอน
พี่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 
แดนลมบ่ล่ะไหนโอ้บ่เห็นไหนไหนไหนซี่โครงจระเข้
พี่ คุณว่าเปิดแฟลชเหรอครับ
แฟตหนานบ่มีเลยคือ
ได้ปะกำลังหาหูอยู่ครับ หาหูอยู่
เป็นแป้งไหมมันค่ายตัว
นี่
มีครับผม
นี่
กำลังกรอบอยู่ในกระปิบนะครับซี่โครงจระเข้
เอาจากเห็ดสูตรนี้นะครับ
เมนูเด็ด โดยป๊อก
เมืองเมืองเมือง
หม้อไฟ
ให้พี่น้องเมืองเนี่ย
จำนวนร้อยเอ็ด
นี่นี่นี่
ร้อยเอ็ด
อันนี่เขาเทียดสูตรนี่นะครับผม แบบสูตรสูตรดัดแปลง
เป็นเมนูแรกก็ได้ของคนอื่น
แต่ว่าอัน แต่ว่าอัน
สิ
มันสิสุกง่ายกว่าไก่ผมว่าคิดว่าได้นี่
ความลึกลงสูงว่ะได้
ได้ยังได้บ่ อ่าได้แล้วยังเสียนะครับ นี่ว่างเลยบ่มีหยังร่อง
อันนี้บ่แม่น โคมร้อยนี่ครับบ่ได้ปล่อยโคมนี่
นี่ว่างเลย
เอาวางใส่เตาไฟด้วยครับผม
นี่อ่ะพี่น้องรอรับชมครับว่าสีรอดบ่รอดเมนูนี้ของปอกหมอไฟนะครับ เป็นคนเฮ็ดนะครับผม
สองกล่องเนี่ย
สองช่องครับนี่นุร้อยเอ็ด channel ครับผมฝากน้ำนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวรอลุ้นชมกันครับ
เออ เดี๋ยวพอกันตอนสุกแล้วเปิดนะครับ ว่ามันสีใหม่หรือไม่ไหมหรือไม่หรือไม่ไหมอ่ะรอรับชมเลยครับผม นี่ครับเป็นไงครับลุงเจ้าของไก่อะจับไก่มาให้สองตัวเป็นไงแต่ปะครับผ่านบ่ผ่านบ่
ผ่านอยู่
โอ้ยปกติบ่กินไก่แม่นบ่ลุงเลี้ยงขายอย่างเดียว
แม่
ว่าบ่กินไก่เพราะหยัง
โลกเก่า
เป็นโรคเก้าโรคสิบโรคสิบเอ็ดโรคสิบสองกินไก่บ่ได้แต่ว่านี่
ของเจ้าของได้กิน
หนูเฮ็ดได้กิน
เออ
มันแซ่บไปนั่งว่าแซ่บว่าเอา
แซ่บ
เออนี่นะ
มันบ่เมียงแหมดี
นี่ นี่แหละ
มื้ออื่นเฮ็ดตัวใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่ๆ
อืมจักสูตรมาแล้ว
จักสูตรจำแก้วแก้วผมก็ตามเองนี่นี่โอ้แต่ว่าจะจำแห้งมันเผ็ด <laughs> เอาละครับรอมึงสิสังสรรค์เฮียปาร์ตี้ในครอบครัวครับคุณนะยืนยืนนี่บ่แม่นหยังนี่นั่นเผ็ด <laughs> อ่ารอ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 ครับผมมาพี่น้องได้แล้วได้แล้ว
เอา
เอาขึ้นแล้วบ่
กด
เอากดจังได
นี่เอาพวกมึงเรียกบ่พวก
เกี่ยว
สิกินแบบโอ้ปวดลงให้มันลงจานเลยนะเออ
มึงเรียก โอ้ยมั่นใจเลยบอกว่าสุด
มั่นใจมั่นใจ
สักพักเอาขึ้นเตา
มั่นใจมั่นใจ
ปีกเลย ดูแห้งว่า
ดูดิดูดิดูดิว้าว
ไปย่าง
เออ เหลืองงาม เป็นคืออบคืออบหมูกรอบเลยอะ
นี่
คืองูเลยว่ะ
งูเหลือมครับผม
มาแล้วครับ เมนูสุดพิเศษอ่าอีกหนึ่งเมนูนะครับ เนื้อซี่โครงจระเข้
อืม
อ่าเป็นซี่โครงนะครับอ่อนมาเนี่ยเห็นปะโอ้โหสวยงามมากเป็นแบบซี่โครงแบบเป็นสันเป็นสันเลยนะครับ
เอาสิซิมซิม
ซี่โครงนี่จระเข้นี่
เดี๋ยวซิมกัน
อืมซึ่งเนื้ออ่อนนี่แหละครับ
ชิมนี้ก็อันนี้เป็น
รู้สึกว่าเป็นแบบมีเดียมมีเดียม
อันนี้เป็นสันหลัง
สันอันนี้สันหลัง
สันหลัง
เนี่ย
คือคนเนื้อสัตว์
สันหลังเนื้อสัน
ต้องฉีกออก มันจะคือไก่
อันนี้เป็นซี่โครง
มันจะเป็นเส้นคือไก่นี่เห็นปะเห็นปะนี่เหนียวคือไก่นี่
อ่ามาเดี๋ยวเห็นจับจับให้นะ
ครับ
หมอเบาอ่อนโทรศัพท์
บ่ อ๋อ อ่ะซิมมึงก่อน
ซี่โครงเดี๋ยวเนี่ยซิมตรงนี้เลยครับแต่เกตว่านี้สังเกตว่าเนื้อสิเป็นคือจั่งแบบ โอ้โห
อืมแล้ว
ผู้ใดอยากกินนะครับ ติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้ มีขายครับ มีขาย
ได้
น้ำจิ้มรสเด็ด
เรามีเป็นฟาร์มเลยนะ
เออ
อ่ะเห็นปะซิมมึงเนี่ยนี่
ที่แบบ
นี่เนี่ยนี่เร็วเร็วเร็วนี่ตรงนี้เอ้ากินแล้วมึงนี่นี่
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า
กระดูกกูดิ
เนี่ยกระดูกมัน
ลูกแก
กินในวัดกระดูก
เป็นไงมันคือ มันคือเนื้อหยัง
ขึ้นไกลเลยครับ
เป็นหยังมันคือมันคือคือเนื้อไก่
มันกินไก่
อ๋อนุ่มบ่ครับนุ่มบ่นุ่มบ่
นุ่มๆ
เป็นหยังมันคือนุ่ม
ใส่ผงนุ่ม
อ๋อมาตรงนี้มาซิมมึงเนี่ย
เอา
เร็ว
มา
เร็วมาซิมมึงเนี่ยเร็วเร็วเร็ว
ส่วนใดวะ
บ่สิบ่เชื่อเด้อ
ส่วนใดก่อน
หัวไก่
มันบ่แม่นหัวไก่ไก่หยังไก่อันนี้ตำหนิหัวไก่ตำหนิบ่แม่นไก่เด้อครับ ไก่เฮากินไปแล้ว นี่แหละ เอาสันข้างหลังมันน่ะค่อยแซ่บ
เอาแบบเนื้อเนื้อนี่แหละ
เออเอาเอาเนื้อ
อืม
อืม
มีเดียม
เป็นไงรสชาติบอกคนเมืองนะมันเป็นแบบคือไก่คือไก่วะ
นุ่ม
นุ่มบ่
ละมุน
บ่รู้จั่งใดไอ้มักใส่น้ำยาปลาผ้านุ่ม
เบิ่งเบิ่งเนื้อเนี่ยเดี๋ยวเนาะดู
อืม
มันเป็นแบบเป็นปีกเป็นปีกมีมันมันแบบ
มีมัน
อ๋อ
น้องโน้ตซิมให้มึงเนี่ยนี่น้องโน้ตครับ
โอ
มาซิมให้มึงเนี่ยเร็ว
้ เมีย
เร็วเร็วเร็วซิมมึงเนี่ย
สิบ่อิ่มก่อนหรอบ่
ฮะ
คลิปนี้นี่สิอิ่มก่อน
โอ้ซิมซิมซิมติดใจอันนี้ติดใจ
เออ ได้ได้โอเค
อืมอะน้องโน้ตซิมนี่พออย่างมากมันมันเหนียวเนาะหมูว่าเราลวกกินมัน ลวกกินมันพลอย แต่ว่าอย่างนี้เหนียวจักหน่อยคือยังไก่อะเป็นเส้นมันเป็นเส้น
ก็ถือไฟแข็งเลย
อ่าอ่าน้องรสซิมครับผมซิมแล้วบอกนะว่ามันรสชาติเป็นแบบใดอ่ามีอีกมีอีก มีซิมอีกครับผม
ส่วนส่วนกัน
อันนี้ส่วนของอันสลังมันสลังอีแขกนี่เป็นไงมัก อันนี้มักสูตรการกับไก่เด้สุดยอดบ่สุดยอดบ่
สุดยอดครับ
เป็นไดสุดยอดพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับ ไก่อบปี๊บนะครับ กับอีแข่อบปี๊บนะครับ ของนุร้อยเอ็ดนะครับ ที่สร้างสรรค์เมนูขึ้นมานะครับ ผมแข่เขาก็ไปเอ่อไปชำแหละมานะครับ ผมอะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับน้องนทบ๊ายบายสวัสดีครับผมบาย.